ภูมะเขือ หรือในภาษาเขมรเรียกว่า Phnom Trap เป็นเนินเขาที่อยู่แนวชายแดนไทย-กัมพูชา ใกล้ปราสาทเขาพระวิหาร ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร จังหวัดศรีสะเกษ พื้นที่นี้มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างมาก เนื่องจากสามารถมองเห็นปราสาทเขาพระวิหารได้ชัดเจน และควบคุมเส้นทางยุทธศาสตร์ได้รอบด้าน ข้อพิพาทระหว่างไทย-กัมพูชาเกี่ยวกับพื้นที่ภูมะเขือนี้มีมายาวนาน โดยศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไอ ซี เจ วินิจฉัยเรื่องปราสาทเขาพระวิหารไว้ว่า ดินแดนบริเวณนั้นให้กัมพูชา แต่ไม่ได้ครอบคลุมถึงภูมะเขือ จึงเหลือให้ทั้งสองฝ่ายต้องเจรจาทวิภาคีต่อไป ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ภูมะเขือกลายเป็นสมรภูมิเดือด โดยกัมพูชาเคยใช้กระสุนจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และปืนใหญ่โจมตีจนเกิดการต่อสู้กับทหารไทยอย่างดุเดือด เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทหารไทยสามารถยึดพื้นที่คืนจากฝ่ายกัมพูชาได้สำเร็จ และปักธงชาติไทยที่ยอดเขาในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที นับเป็นสัญลักษณ์การรักษาเอกราชและอธิปไตย การปะทะครั้งนั้นมีรายงานว่าพบศพทหารกัมพูชา สิบ นาย และโครงสร้างทางทหารของฝ่ายกัมพูชาเช่น กระเช้า บันไดเหล็ก ถูกทำลาย ภูมะเขือ ถือเป็นหัวใจการควบคุมชายแดนไทยกัมพูชา โดยฝ่ายที่ครอบครองพื้นที่จะได้เปรียบทางด้านยุทธศาสตร์ การสอดแนม และการป้องกัน บางครั้งเว็บไซต์การท่องเที่ยวยังนำเสนอภูมะเขือในฐานะจุดชมวิวลับแห่งอีสานใต้ ด้วยกิจกรรมเช่น ชมพระอาทิตย์ขึ้นและตก หรือศึกษาประวัติศาสตร์บนยอดเขา แต่ควรตรวจสอบความปลอดภัยและประกาศจากอุทยานก่อนเดินทาง เนื่องจากสถานการณ์ความมั่นคงที่อาจเปลี่ยนแปลงได้ ภูมิศาสตร์และที่ตั้ง ภูมะเขือ ชื่อกัมพูชาว่า Phnom Trap ที่ตั้งบนแนวเทือกเขาพนมดงรักอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งไทย ความสูงราว หกร้อยห้าสิบเจ็ด เมตรจากระดับน้ำทะเล ลักษณะภูมิประเทศเป็นเนินสูงที่มีความชัน สามารถมองเห็นพื้นที่กว้างรอบด้าน รวมถึงปราสาทเขาพระวิหารอย่างชัดเจน จึงมีคุณค่าทางยุทธศาสตร์สูง ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ จากยอดภูมะเขือสามารถควบคุมเส้นทางขึ้นปราสาทเขาพระวิหารและตรวจสอบการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามได้ ถือเป็นจุดคุมไฟและคุมเส้นทางสำหรับปืนใหญ่หรือจรวด ทำให้ผู้ที่ครอบครองพื้นที่ได้เปรียบด้านการรบ แม้ปราสาทเขาพระวิหารจะตกเป็นของกัมพูชาตามคำตัดสินของศาลโลก ไอ ซี เจ ปี สองพันห้าร้อยห้า แต่พื้นที่ภูมะเขือไม่ได้อยู่ในขอบเขตคำพิพากษา ทำให้เป็นจุดที่ทั้งสองฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ ประวัติความขัดแย้ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นช่วงที่ข้อพิพาทชายแดนปะทุรุนแรง มีการปะทะด้วยปืนใหญ่จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และปืนกลหนัก ภูมะเขือถูกใช้เป็นฐานยิงและฐานสังเกตการณ์หลายครั้ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทหารไทยเข้ายึดพื้นที่ภูมะเขือคืนได้ในช่วงเช้า พร้อมปักธงชาติไทยบนยอดเขา การยึดคืนครั้งนี้ทำให้ไทยกลับมาครอบครองจุดยุทธศาสตร์สำคัญ หลังจากเสียเปรียบด้านภูมิศาสตร์มาหลายปี คำพิพากษา ไอ ซี เจ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ระบุเพียงว่าปราสาทเขาพระวิหารอยู่ในเขตกัมพูชา ไม่ได้กล่าวถึงภูมะเขือ ทำให้เป็นพื้นที่สีเทาที่ต้องตกลงกันในอนาคต ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไอ ซี เจ มีคำวินิจฉัยเพิ่มเติมว่า บริเวณรอบปราสาทเป็นของกัมพูชา แต่ไม่รวมถึงภูมะเขือ ปัจจุบัน แม้จะมีการควบคุมโดยทางทหารไทย แต่การเข้าพื้นที่ยังต้องผ่านการอนุญาตจากหน่วยงานความมั่นคง ฤดูท่องเที่ยวที่เหมาะสมก็คือเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ อากาศเย็นและปลอดภัยจากฝน จุดชมวิวภูมะเขือ สามารถเห็นทั้งปราสาทเขาพระวิหารและป่าดงพญาเย็น เขาใหญ่ต่อเนื่องไปทางตะวันตก